จับบาตรน้อมศีรษะลงยกถวาย สาธุ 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 อธิษฐานจิตกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ได้อุทิศไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตัง
ปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปะเมวะสมิจตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงละไป
สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง จงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สวดชยันโตพร้อมกัน ชยันโตโพธิยาโม เล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุวุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตเท ปทาขิเน กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทุกท่านกราบหลวงพ่อพร้อมเพรียงกันนะกราบ โยมหันไปกราบในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านขวามือสามครั้งนะ